แม่เริ่มแล้วประเด็นแรงเริ่มเลยพี่หนุ่ม
แรงมากเลย MV เนี่ยนะ
Final MV ไม่อ่ะไปเล่น MV ฟัง
อ่ะพี่เอาไปเรื่อง
เรื่องอะไร MV ก่อนเพลง
เลยได้ไหม
เอ็มเริ่มเลย
ก่อนไหมเพลงก่อนเพลงก่อน
ครับผม
อ่า
อ่ะเพลงเป็นยังไงบ้างกับ
MV ใช่ไหมครับ
Lady ปาล์มที่เราไปร่วมอ่ะ
อ๋อโอเคก็ชื่อเพลงว่าจีบแบบไม่จีบ
เออ
งงไหมครับ
เอาไม่งง
ไม่แต่ ไม่งงว่ามันตรงสถานการณ์ปัจจุบัน
เออ
ใช่
อยู่
ครับผมก็เป็นเพลงของพี่เลดี้ปรางครับผมพี่เขาก็มีโอกาสได้ทักมาเชิญชวนอยากได้พระเอก MV นั่นแหละครับผมเขาก็ทักมาชวนเราไปเล่นติดต่อเราไปเล่นแล้วก็ยินดีไปเล่นครับ
อ่า
ตอนที่เขาชวนมาเป็นยังไงบ้างครับ
เป็นไงบ้าง
โอ้ก็ตอบตกลงเลยครับ
เราเคยร่วมงานกับพี่ปราง
เคยเจอที่อีเวนต์ครับผมแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ร่วมงานที่เป็นงานเพลงงานแสดงหรือว่างาน MV อะไรพวกนี้ครับผมพอพี่เขาติดต่อมาแล้วแบบเรารู้ว่าเราจะมีโอกาสได้เล่นกับพี่เขาด้วยแล้วก็โอเค
เขาบอกเราว่าไงตอนที่เขาชวนโทรมาชวนเขาบอกเป็นพระเอก
เรารับเลย
MV แนวไหน
เหมือนทักมาว่าประมาณว่าแบบน้องกราฟวันนี้วันประมาณวันที่เท่านี้ว่างไหม
เออ
อยากได้ติดต่อให้แบบมาเป็นพระเอก MV หน่อย
เอ
คือดิวตรงเลย
มี เลย
อ
ใช่
แล้วยังไงตัดสิน
ถาม
ไม่ผ่านผู้จัดการด้วย
ใจตอบเลย
ใช่พอพี่เขาติดต่อมาเสร็จปุ๊บเราก็ไปบอกพี่เบคพี่เบิ้มพอพี่เบคพี่เบิ้มโอเคแล้วก็ตอบตกลงเลยว่า
เออ
มีถามเขาไหมคะทำไมถึงเลือกเราไปเล่น
แบบโอเค ไป
MV เขา
ไม่ได้ถามครับแต่ว่าผมแอบไปดูมาได้ยินที่พี่ปางเขาเหมือนเป็น interview ก่อนปล่อยก่อนเปิดเพลงว่าแบบเขาอยากได้พระเอก MV ที่เวลายิ้มแล้วเหมือนกับว่าอย่ายิ้มแบบนี้นะแบบไม่อยากให้ยิ้มอยากได้ผู้ชาย
เออ
ละลาย
ที่ยิ้มแล้วรู้สึกว่าโลกสดใสแล้วแบบ
เออ
มันดูละลายอะไร
แล้ว
แล้ว
อย่างเงี้ย
พอได้ร่วมงานจริงๆได้ถามเขาไหมคะว่าชีวิตจริงเขาจีบหรือไม่จีบ
เออ
เออ
ไม่ได้ถามเลยเหรอ
ไม่แล้ว
ไม่กล้าถามครับ
character เราเขามีแบบ reference เราไหมว่าให้ inner เราเป็นใคร
inner เป็นใครเหรอครับ
ออ่างไหมออ่างไหม
อ๋อนี่คือหลอกถามนะครับ
เออ
ผมไม่รู้ครับผมแต่ว่ามีพี่ผู้กำกับเขาบีบเขาบอกว่าอยากได้เด๋อเด๋อ
อ่า
เขาบีบมาแค่ว่าอยากได้แบบเด๋อเด๋อเนิร์ดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยในวีเหมือนแบบเป็นผู้ชายที่แบบ
อ่า
ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเยอะอะครับผมแบบก็จีบเด๋อเด๋อไปอย่างนั้นนะครับผมอะไรอย่างงี้
อ่า เราก็เลยยิ้มให้เขาดูทีหนึ่งเป็นไงสไตล์ที่เรายิ้มไป
ก็ยิ้มปกติครับ
ยิ้มแบบไหนลองโชว์ให้ดูหน่อยจ้ะ
มีแบบช่วงแรกมันมีหน้าพี่โอบลอยขึ้นมาไหม
ยิ้มไงยิ้มแบบจีบไม่จีบ
อุ๊ยแรงเกิน
อุ้ยแรงเกิน
โดนฟ้อง
ไม่รู้ครับ
เออ
ผมไม่รู้อะไรเลยครับ
แล้ว
ไม่มีแซวหรอพี่กัฟ
มีพระเอกออ่างมาอยู่ในกองไหมอ๋อ มีไหม
มีแต่พระเอกกอครับ
อ่า
ไม่มีพระเอก
ไม่มีเนาะ
ไก่
ผมเองครับ ใช่ผมเองครับ
เออ
ไม่มีแอบเห็นใครมาให้แอบให้กำลังใจกันบ้างเลยเหรอ
ไม่มีครับ
ของขวัญล่ะมีส่ง
เราเก็บความลับหรือเปล่า
เราเก็บความลับหรือเปล่า
ของขวัญที่กองไหมมีส่งของขวัญไปที่กองไหม
อันนี้คือสำผมใช่ไหมครับ
ตามที่อะไร
ให้เราหลุดไงให้เราหลุด
มันเป็นเขาเรียกว่าแหล่งข่าวสิ่งแวดล้อมแหล่งข่าว
ไม่
เออ
ไม่เห็นครับผมไม่เห็น
แวดล้อม มีต้น
เออ
ไม้อะไรมาส่งที่กองไหมพี่กัฟ
เออ
ที่กองมีเยอะต้นไม้มีเยอะต้นไม้มีเยอะมากเพราะว่า
ต้นไม้อะนะ ไม่มีส่งมา Messenger ส่งมา
ข้างนอกมันก็จะเป็นแบบสวนเป็นป่าอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออ
มีใส่กระถางบ๊อบ
แล้วเขานั่งรออยู่ตรงนั้นเหรอ
หมายถึงอะไรครับเนี่ย
พี่คนเนี้ยออ่างเขานั่งรออยู่ตรงนั้นแถวๆสวนเหรอหรือยังไง
ไม่เห็นนะครับ
อ่า
วันนั้นไม่เห็นวันนั้นไม่เห็นครับ
ไม่ยอมหลุดเลยนะเรา
วันนั้นไม่เห็นวันนั้นไม่เห็น
วันนั้นไม่เห็นแสดงว่าวันอื่นเจอเหรอฮะอย่างเงี้ย
ว้า
ฮะ
วาย
ฮะ
วันอื่นไม่รู้ครับ
อ๋อ
วันอื่นไม่รู้แต่วันนั้นไม่เห็นครับ
เออเอาล่ะ
กัฟมีแซวไหมมีแซวพี่ปางไหมเห็นข่าวเห็นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้แซวครับผม
กลัวโดนคิว
ไม่กล้ากลัวพี่เขาโกรธครับ
ในใจลึกๆเราเชียร์ไหมครับ
เออ
คือเราก็ไม่รู้ถึงข้อเท็จจริงไงครับว่ามันจริงเท็จแค่ไหนเราก็เลือกที่จะอยู่เงียบๆดีกว่า
ไม่แต่เราต้องเช็คก่อนหรือเปล่าเพราะเดี๋ยวเราต้องเกรงใจไง
กลัวพี่เขาแบบ
ตกเลย
เออไม่เราไม่เช็คก่อนหรอแบบกลัวแบบเกรงใจเดี๋ยวพี่โอ่งเขาจะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้เช็ค ไม่ได้เช็คอะไรเลย
เออ
หรอ
แต่เราเห็นข่าวใช่ไหมคะว่าเขาแบบว่าเอ้ยน่าสนใจกัน
ใช่ครับ ก็เห็นบ้างครับ
แต่เท่าที่ร่วมงานพี่ปางเขาเป็นไงน่า
เห็นบ้างเห็นบ้าง
เออ moment เขาเป็นยังไง
รักน่ารักอย่างที่หลายคน
พี่ปางน่ารักอยู่แล้วครับผมคือพี่ปางเรามีโอกาสได้ร่วมงานกันผ่านอีเวนต์หนึ่งตั้งนานแล้วครับผมคือพี่เขาก็น่ารักตั้งแต่ตอนนั้นแล้วพอเจอกลับมาเจอถ่าย
เออ
MV พี่เขาก็เฮฮาสนุกสนาน
เรียกว่าเขาเป็นผู้หญิงที่เหมาะกับที่จะมี status จีบหรือไม่จีบไหม
ก็ควรนะครับ
เออควรเนาะ
ก็ควร
เขาดูสดใสเหมือนคุณมีความรักไหมเขาดูสดใสเหมือนคุณมีความรักไหม
อะไรนะครับ อืม ไม่รู้เลยครับ
เราอ่ะพี่รุธ
ไม่รู้เลยครับไม่รู้ครับ
เอาไปเรื่องที่เรารู้ดีกว่า
อ่า
ล่าสุดอะคอนเสิร์ตที่จาการ์ตาเนอะมันมีการแบบ
เออ
ครับ
เหตุการณ์ที่เราไม่ได้ไปอะไรอย่างเงี้ย
ดีครับคุยเรื่องนี้ดีกว่า
อ่
คุยเรื่องนี้
ยังไง
า
ครับ
มันเลื่อนหรือว่ามันมียังไงพี่กัฟ
เออ
ชี้แจงหน่อย
คือเหมือนกับว่ารอบแรกเมื่อประมาณช่วงไหนครับ
ก็
ที่ผ่านมาแล้ว
ปลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับผมเราก็มีโอกาสจะได้ไป
จาการ์ตานะ
fan meeting ที่จาการ์ตาครับผมแต่ว่าเกิดอุบัติเหตุครับผมเหมือนกับว่ามีปัญหานิดหน่อยทำให้เหมือนกับสถานที่จัดไม่ได้ครับผมเราก็เลยต้องเลื่อนจัดมาเป็นวันที่19ใช่ไหมครับ19เดือนนี้แทนครับผม
อืม อืม เดือนนี้ ซึ่งจริงๆนะตอนนั้นมันเหมือนมันค่อนข้างจะกระชิดมากๆเลยกระชั้นมากๆว่าแบบอุ๊ยวันรุ่งขึ้นแล้วจะต้องบินเราไม่ได้ไปอะไร
ใช่ครับ ใช่ครับผมก็นั่นแหละครับเราก็สงสารพี่แฟนคลับแหละครับผมเพราะว่าเราก็รู้ว่าพี่แฟนคลับเขาก็อยากเจอเรา
อืม อืม
เราก็ตั้งใจที่จะไปมอบความสุขให้พี่แฟนคลับด้วยครับผมแต่ว่ามันก็ด้วยอะไรหลายๆอย่างด้วยแหละครับผมเราก็ต้องคำนึงความปลอดภัยเป็นหลักก่อนด้วย
อืม
อย่างโชว์ที่ซ้อมไปตอนนั้นมันต้องยังไงบ้างคะ
ตอนนั้น
ก็โชว์เดิมนี่แหละครับที่จะไปรอบนี้ครับผมแค่เลื่อนมาครับผมแค่เลื่อน
เออ ซึ่งณวันนั้นกลัฟก็เลยไลฟ์
ใช่วันนั้น
ฮิวใจแฟนๆ
ใช่เพราะว่าเรารู้ว่ามีทั้งพี่ๆแฟนคลับชาวไทยที่บินไปที่อินโดด้วยแล้วก็มีพี่ๆจากหลากหลายประเทศเลยที่บินไปที่อินโดเพื่อไปหาเราในงาน
เรื่องที่นางไปโชว์เรื่องที่ตอน
fan meet นี้ครับผมเราก็เลย
แรกที่นางจะไปแล้วไม่ได้ไปแล้วไปมาแล้ว
เลือกที่จะไลฟ์แฟนคลับเอ้ยไลฟ์
จาการ์ตา
IG หน่อยดีกว่าเพื่อให้พี่ๆแฟนคลับเขาแบบได้พูดคุยกับเราด้วยเพราะว่าเราก็กลัวพี่ๆแฟนคลับเขาจะนอยเสียความรู้สึกกัน
อืม อืม
แล้วอันนี้คือมันได้วัน
อย่างครั้งนี้มีอะไรพิเศษ
ใหม่หรือยังพี่กัฟ
อะไรครับ
ได้วันใหม่หรือยัง วันใหม่ 19
วันใหม่ได้แล้วครับผมตอนนี้ก็น่าจะจัดขึ้นในวันที่ 19 เดือนนี้ครับพฤศจิกายนนี้ครับผม
เอออย่างครั้งนี้มีอะไรพิเศษกว่าเดิมไหมเพราะว่าเราพลาดในการจัดมากี่ครั้งสองครั้งใช่ปะ
สองครั้งป่ะครับ
ครั้ง
ครั้งเดียวครับ
ครั้งเดียวพลาดในการจัดครั้งนั้นมาอะไรเงี้ยมีอะไรพิเศษแบบว่าที่เคยให้กับแฟนๆไหม
ครั้งเดียวค่ะ
ก็เป็นโชว์เนี่ยแหละครับก็คิดว่าน่าจะเป็นโชว์เนี่ยแหละเพราะว่า
เออ
เราก็พยายามจะเตรียมโชว์ที่คิดว่าพี่ๆแฟนคลับเขาน่าจะชอบน่าจะประทับใจไปทำไปโชว์ให้พี่ๆแฟนคลับดูครับผมก็หวังว่าจะสนุกไปด้วยกัน
เห็นบอกว่าครั้งนี้ที่เราจะไปแก้มือคือมีโหนสลิงด้วย
มีขยายเวลาเพิ่มไหม เฮ้ย
ไม่
ไม่มี
อันนี้ฟังจากไหนมา
ไม่รู้อยากเขาลวงเขาเท็จไง
ข่าวลวงข่าวเท็จข่าวเท็จ
ไม่
fake news
ครับไม่ครับ
อ่า
มีแอบใจวิวๆไหมเพราะครั้งแรกมันโดนเลื่อนใกล้ๆวันอย่างเงี้ยครั้งนี้มันก็แบบว่าเออใกล้เหมือนกัน
ครับ คือถ้าเลื่อนมันก็ยังไม่ได้รู้สึกหวิวเท่าไหร่ครับผมแต่ว่าถ้าเป็นเขาว่ายกเลิกเนี่ยครับอันนั้นอาจจะหวิวมากกว่าครับผมแต่ถ้าเลื่อนก็ยังโอเคเพราะอย่างน้อยเราก็แค่ได้เจอพี่ๆแฟนคลับช้าขึ้นแต่สุดท้ายก็ได้เจอกันอยู่ดีครับ
อืม
นี
อืม่ แต่เรื่องคิวเรื่องอะไรไม่นี่เนาะ
ไม่สลวน
ก็ถามว่าสลวนไหมก็อาจจะนิดนึงเพราะว่าเราจะต้องไปเบียดกระชั้นชิดให้มันอยู่ในช่วงเวลาที่เราวางไว้แล้วด้วยครับผมแต่ก็เพื่อพี่แฟนคลับก็โอเคครับ
อ๋อนี่ไม่ได้บินครั้งเดียวก็คือเดี๋ยวจะมีบินต่ออีก
อ๋อใช่ครับผมก็เดี๋ยวหลังจากงานแฟนมีตที่จาการ์ตาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็กลับมาที่ไทยแล้วเราก็บินต่อเลยไปที่ประเทศญี่ปุ่นครับ
ใช่ไหมพี่กราฟ เป็นงาน MTV
อ๋อ
ใช่ครับเป็นงาน MTV Asia ครับผมที่ประเทศญี่ปุ่นครับ
อ๋อโอเค
เออโอเค
ขอบคุณนะคะ
โอเค
โอเค
จบลงเลย ผมหลอน
ครับ
เพลงคณะวุฒินะ
เออ